ครับวันนี้ พามาหาอยู่หากินนะครับ ลูกชายเนาะ ดูนะครับ ได้กบตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ยาม ต่อนะครับมา ให้ลูกชายไป ตามก่อนนะจะได้ไหม เอาวางไว้ก่อนวางไว้ ไป เดิน พยายามทั้งหมด เดิน มัน นะครับ เด็กๆนะครับ ฝึก นะครับ ดูว่าจะได้ไหม นะ หาอยู่หากินเหมือนเดิมนะครับ นี่ เอาออกหมาย เด็กฝึกนะครับในสังกัด หลังนี้หลังนี้ เป็นไง เป็นไง ดูดิได้ไหม
โอ้ใหญ่อยู่
นะครับ ยังไง โอ้โหกบเบ้อเร่อเลยครับ ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา เออ โดนนะครับ เอามาโชว์ดิ โชว์ตัวดิ ไหน โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย หลุดครับตัวใหญ่ครับตัวนี้โอ้โห ตัวเบ้อเร่อเลยนะครับ เต็มนะครับเต็ม รอบดักกบนะ โอเคครับอ่ะไปต่อ เดินไปต่อ เดินรอบไปเรื่อยๆนะครับ เป็นป่านะ ดักกบ นะครับ ยังไง
เต็มรอบเลย
อะไร
ดูดูดู
เต็มรอบเลยลูกบอกเต็มรอบอะไรครับดูกัน ไหน ดูดิ อือหือ เต็มรอบจริงๆครับไอแสงอาทิตย์โอ้โห จะออกไงวะเนี่ย
ตายแล้ว
ยังไม่ตายครับ เต็มรอบอยู่นะ เอามีดมาดิ
มันคือหยัง
โอ้ โหแสงอาทิตย์เข้าเงียบครับ กินปลา
ผิดบ่
โอ้โห นะครับ
ไม่ผิดบ่เนี่ย
เฮ้ย มันกินกบหรือเปล่าวะเนี่ย มันน่าจะกินกบนะครับโอ้โหเต็มเลยท้องนะ
กินกบ
น่าจะเข้าไปกินกบครับกบถูกก่อน กบเข้าไปกินปลา แล้วก็งูเข้าไปกินกบอีกทีหนึ่งโหตายไม่ได้กบนะครับได้เจ้านี้ครับ ครับเดี๋ยวจะปล่อยมันนะครับ โอเคครับขอปล่อยมันก่อน